ดวงชะตาของชาวราศีมีนในเดือนพฤศจิกายนนี้จะเป็นอย่างไร มาดูกันได้จากคลิปนี้ครับ ดาวเจ้าเรือนตัวตนหรือเจ้าเรือนลัคนาของชาวราศีมีนคือดาวพฤหัสนะครับ การที่ดาวประจำตัวของคุณนั้นนะครับ โคจรไปอยู่ในเรือนของราศีเมษตรงนี้ ถือว่าดาวประจำตัวของคุณติดตำแหน่งเป็นราชาโชค ก็นับว่านะครับชาวราศีมีนเองก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในตัวของคุณได้อยู่ ยิ่งจังหวะที่ดาวตรงกันข้ามคือดาวอาทิตย์ ซึ่งถือว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ สัมพันธ์กันกับดาวประจำตัวของคุณตรงนี้ ยิ่งเป็นแรงกระตุ้นกับความสำเร็จให้กับชาวราศีมีนก่อตัวขึ้นมาเช่นเดียวกัน ก็ถือว่านะครับในเรื่องราวของการขับเคลื่อนความสำเร็จของชาวราศีมีนเอง ยังมีดาว support จากดาวอาทิตย์ ยังมีดาว support จากดาวอังคาร ซึ่งถือว่าดาวอังคารเองนะครับที่มาเพ่งเล็งกันก็เป็นตำแหน่งของคู่สมพล ดาวอาทิตย์เองนะครับก็ถือว่าเป็นตำแหน่งของคู่มิตรกัน แต่ข้อเสียของคุณก็มีอยู่นะครับเพราะว่าพอมองย้อนกลับไปในภพเรือนของราศีมีน ก็เจอกับดาวพระราหูที่ประกอบกลุ่มคุณอยู่ทำให้ชีวิตของคุณอาจจะมีความรู้สึกครึ้มๆอึนๆนะครับหรือลักษณะของการที่เรียกว่าช่วงเวลานี้มันหมดแรงหมดไฟหมดกำลังใจเกิดขึ้นได้อยู่ เพราะราหูที่มาเกาะกลุ่มตัวของคุณมาจากภพเรือนของวินาศวินาศก็คือเรื่องราวของการที่อยากจะปลีกวิเวกเกิดขึ้นได้อยู่ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้ของดาวอิทธิพลที่เป็นจากราหูตรงนี้ ก็อาจจะทำให้คุณเองก็อาจจะรู้สึกว่าสภาวะจิตใจของคุณมีความไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ หรือชีวิตของคุณบางครั้งบางคราวมันก็รู้สึกว่าเบื่อเบื่อเหนื่อยเหนื่อยเกิดขึ้นกับเขาได้อยู่เช่นเดียวกัน แต่โดยภาพรวมแล้วนะครับพวกราหูตรงนี้มันก็เป็นสภาวะจิตใจนะครับมากกว่าในเรื่องราวของแรงกระทบที่เกิดขึ้นอย่างจริงจังนั่นเอง ก็ถือว่าไม่ได้เป็นอะไรที่เสียหายหนักให้คุณหรอก เพราะอย่างน้อยๆดาวประจำตัวของคุณคือดาวพฤหัสก็ยังโคจรอยู่ในจุดที่ดีเกิดขึ้นนั่นเอง ต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการงานของชาวราศีมีนกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านการงานของชาวราศีมีนก็คือดาวพฤหัส ซึ่งถือว่าเป็นดาวประจำตัวของคุณนะครับก็คือดาวพฤหัส และก็ยังเป็นตัวแทนของดาวการงานของคุณอีกด้วย เพราะฉะนั้นการที่ดาวพฤหัสของคุณนะครับโคจรอยู่ในจุดที่ดี ติดตำแหน่งที่เรียกว่าได้ตำแหน่งเป็นราชาโชค แถมยังเจอกันกับดาวอาทิตย์ที่อยู่ฝั่งตรงข้ามเป็นคู่มิตรกัน ยังเจอกับดาวอังคารซึ่งถือว่าเป็นคู่สมพลกัน ก็ถือว่าเป็นการเกื้อกูล เป็นการสนับสนุนนะครับที่จะส่งผลลัพธ์ในเรื่องราวของความสำเร็จให้ก่อตัวเกิดขึ้นนั่นเองทำให้การงานของคุณก็ยังเจอจุดที่เรียกว่าดีอยู่ มีความราบรื่นอยู่ มีความสำเร็จเกิดขึ้นได้อยู่ตามลำดับนั่นเองทำให้ในเดือนนี้ถือว่าการงานของคุณก็ยังไปได้อยู่ในทิศทางที่บวกขึ้น แต่นั่นแหละครับก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่เรียกว่าถึงแม้การงานจะราบรื่นดี แต่คุณก็รู้สึกถึงการที่ไม่ค่อยสบายใจนักเกิดขึ้นในชีวิตของคุณได้อยู่เช่นเดียวกัน จากอิทธิพลของราหูนั่นแหละครับ อิทธิพลราหูเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะทำลายในเรื่องราวของสภาวะจิตใจ หรือความรู้สึกนะครับ เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับคนที่ไม่ค่อยมีความสุขมากนัก หรืออยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก แต่ความรู้สึกของเราก็ยังรู้สึกถึงการที่ไม่ค่อยสบายใจเกิดขึ้นได้อยู่เช่นเดียวกัน ฉะนั้นการงานของคุณนะครับถ้าถามว่าในเหตุปัจจัยที่มันจะก่อตัวในเรื่องราวของการร้ายร้ายหรือในเรื่องราวของการที่จะเสียหายมันก็ไม่ได้มีอะไรที่จะส่งผลลัพธ์ในตรงนั้นเลยกลับกันนะครับมันอาจมันยังส่งผลในเรื่องราวของความสำเร็จซะด้วยซ้ำแต่เพียงแค่ว่าราหูนี่แหละครับมันอาจจะเป็นตัวถูกทอนลงในเรื่องราวของความรู้สึกต่างๆที่มันอาจจะกดให้ความรู้สึกของคุณนะครับมันมีเรื่องราวของการติดติดขัดขัดเกิดขึ้นได้อยู่เช่นเดียวกันนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินของชาวราศีมีนกันบ้างนะครับสำหรับการเงินของชาวราศีมีนดาวประจำตัวด้านการเงินคือดาวอังคารการที่ดาวอังคารของคุณในช่วงของครึ่งเดือนแรกโคจรไปอยู่ในเรือนมรณะของชาวราศีตุลตรงนี้อาจจะมีสภาวะของการที่เรียกว่ารายจ่ายเยอะการเงินมีเรื่องราวของการที่ต้องตึงเครียดเข้ามามีเรื่องราวของสถานการณ์ที่กดดันเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นเดียวกันและยิ่งเหมือนที่บอกไปราหูกุมตัวแบบนี้ก็จะยิ่งมีสภาวะของการที่ค่อนข้างเครียดมากกันเลยทีเดียวแต่ก็ยังดีครับเพราะอย่างน้อยๆก็มีอิทธิพลของดาวพฤหัสที่คอย support อยู่คอยเกื้อกูลคอยสนับสนุนอยู่ฉะนั้นถึงเรียกได้ว่าการเงินของคุณติดขัดเจอปัญหาเจอแรงกดดันไม่ได้ตามเป้ามีความล่าช้าหรือรายจ่ายเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่สุดท้ายอิทธิพลของดาวพฤหัสที่ support คุณตรงนี้มันก็ยังเป็นตัวกระตุ้นคอย support คอยช่วยเหลือทำให้ในเรื่องราวของชีวิตด้านการเงินของคุณสามารถผ่านวิกฤตไปได้หรือผ่านปัญหาต่างๆที่คุณรู้สึกว่าคาราคาซังหรือน่าเบื่อเกิดขึ้นในช่วงเวลาของการเงินที่คุณจะต้องต่อสู้และดิ้นรนตรงนี้ให้ผ่านไปได้นั่นเองครับเพราะฉะนั้นถือว่านะครับถึงแม้ดาวการเงินของคุณจะอยู่ในจุดที่เสียแต่พฤหัสก็ยัง support อยู่นั่นเองเพราะว่าพฤหัสเองยังอยู่ในเรือนการเงินอยู่ด้วยแถมยังติดตำแหน่งราชาโชคและก็ยังเพ่งเล็งกันกับดาวอังคารของคุณซึ่งถือว่าเป็นดาวการเงินอยู่อังคารอยู่ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งที่เป็นปลากปลากก็คือจุดของความไม่มั่นคงถึงความที่เรียกว่าไม่แน่นอนถึงบอกเลยครับว่ามันมีการเงินที่มีรายจ่ายเยอะมีความไม่มั่นคงอยู่แล้วก็มีความไม่แน่นอนอยู่เกี่ยวกับการเงินนั่นเอง ต้องอดทนเฝ้ารอนะครับเพราะว่าหลังจากวันที่สิบห้าหรือในช่วงของครึ่งเดือนหลังตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีของวันที่สิบห้าดาวการเงินคือดาวอังคารของคุณจะทำการโยกย้ายแล้วก็เข้าไปสู่เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนของราศีพิจิกนะครับหรือภพเรือนที่เรียกว่าเป็นภพเรือนของสุภะภพเรือนของความสำเร็จช่วงเวลานี้การเงินของคุณจะกลับมาในทิศทางที่บวกขึ้นดีขึ้นประสบความสำเร็จมากขึ้นมีทิศทางที่เรียกว่าหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกับเขาเกิดขึ้นได้นั่นเองครับส่งผลทำให้การเงินของคุณในช่วงของครึ่งเดือนหลังถือว่าดีมากมีความมั่นคงปัญหาต่างๆก่อนหน้านั้นคุณสามารถแก้ไขแล้วก็คลี่คลายทุกๆสถานการณ์ให้ผ่านไปได้หมดจนทำให้การเงินของคุณมีความมั่นคงเกิดขึ้นนั่นเอง ก็ถือว่านะครับการเงินของชาวราศีมีนนั้นช่วงของครึ่งเดือนแรกอาจจะดูแย่หน่อยแต่ก็ผ่านได้นะครับแต่ในช่วงของครึ่งเดือนหลังถือว่าดีเลยทีเดียวมีความมั่นคงทำให้คุณเติบโตขึ้นแล้วก็ใครที่แล้วแต่นะครับที่รอคอยความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการเงินคุณก็จะลุ้นได้ นับตั้งแต่วันที่ สิบห้า เป็นต้นไปนั่นเองเพราะสิ่งที่สำคัญนะครับไม่ใช่เพียงแค่ว่าดาวการเงินของคุณติดตำแหน่งเป็นเกษตรเท่านั้นนะครับแต่อิทธิพลของดาวการเงินคือดาวอังคารตรงนี้ยังติดตำแหน่งของอุดมเกณฑ์อีกด้วยจึงค่อนข้างที่จะมั่นใจนะครับว่าการเงินของคุณจะมีการพลิกผันจากครึ่งเดือนแรกที่รู้สึกว่าเงินขาดมือรายจ่ายเยอะหมุนเงินไม่ทันหรือปัญหาที่คุณรอคอยการเงินอยู่ติดขัดล่าช้าก็แล้วแต่แต่สุดท้ายช่วงของครึ่งเดือนหลังผ่านไปได้หมดนั่นเองต่อมานะครับมาดูกันต่อในเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของคุณกันบ้างนะครับสำหรับดาวประจำตัวด้านความรักของชาวราศีมีนก็คือดาวพุธนั่นเองครับการที่ดาวพุธของคุณนั้นนะครับโคจรไปอยู่ในเรือนของสุภะถือว่าความรักของคุณมีความราบรื่นดีมีความสำเร็จดีมีการเกื้อกูลระหว่างคุณกับคู่รักดีคู่รักจะสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีนะครับมีการ support สนับสนุนถ้าเกิดคุณติดขัดอะไรก็แล้วแต่ขอไหว้วานหรือขอนะครับความช่วยเหลือจากคู่ครองคุณคุณก็จะได้รับการช่วยเหลือเกิดขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นจุดของความรักก็ถือว่าอยู่ในจุดที่ลงตัวมีเกณฑ์การพัฒนาความสัมพันธ์ให้เติบโตขึ้นดีขึ้นนะครับหรือลักษณะของการที่เรียกว่าความรักก็จะมีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นอย่างดีนั่นเองจึงเรียกได้ว่าในเดือนนี้นั้นถือว่าในเรื่องของความรักของคุณเป็นจุดที่ลงตัวและก็ถือว่าเป็นจุดที่ประสบความสำเร็จดีครับเกี่ยวกับความรักนั่นเองถึงแม้นะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนดาวแห่งความรักคือดาวพุธของคุณจะโคจรเข้าไปสู่ในเรือนของราศีธนูเรียกได้ว่าอิทธิพลของดาวพุธตรงนี้จะติดตำแหน่งเป็นปลาปลาก็คือความไม่แน่นอนความไม่มั่นคงอยู่ในช่วงของตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนอาจจะมีจุดของการอึดอัดบ้างติดขัดบ้างแต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรหรอกครับเพราะสุดท้ายแล้วนะครับอิทธิพลของดาวความรักก็ยังอยู่ในภพเรือนที่ดีอยู่ยังมีจุดของการช่วยเหลือเกื้อกูลและก็สนับสนุนคุณได้อยู่อีกทีนั่นเองจึงส่งผลทำให้ความรักของคุณในเดือนนี้นั้นถือว่าเป็นความรักที่ลงตัวกันเลยทีเดียวแต่สำหรับคนโสดนะครับอาจจะต้องระมัดระวังพิถีพิถันเกี่ยวกับการเลือกคู่หน่อยอิทธิพลของราหูที่เกาะกุมตัวของคุณอยู่ ระมัดระวังในเรื่องราวของการเลือกคนผิด ระมัดระวังกับคนที่ไม่ดีเข้ามาสู่ชีวิตได้ด้วยเช่นเดียวกันต้องวิเคราะห์นิดนึงนะครับเกี่ยวกับการคบหาไม่ต้องรีบไม่ต้องเร่งนะครับค่อยๆคบหากันไปอย่าตัดสินใจด้วยภาวะอารมณ์เป็นอันขาดเพราะไม่เช่นนั้นคนโสดก็อาจจะได้คู่ที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับเขาได้อยู่เช่นเดียวกันและนี่แหละครับก็คือดวงชะตาของชาวราศีมีนในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าในเดือนพฤศจิกายนนี้ของชาวราศีมีนนั้นถือว่าเป็นเดือนที่ค่อนข้างที่จะดีกันเลยทีเดียวเกี่ยวกับการที่คุณจะพัฒนาตัวเองให้เติบโตขึ้นดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินหรือรวมถึงในเรื่องของความรักที่มันจะมีโอกาสในการที่จะก้าวหน้าเกิดขึ้นนั่นเองแต่นั่นแหละครับทุกอย่างมันก็ไม่ราบรื่นนักเหมือนที่บอกไปแหละครับว่ามันอาจจะต้องเจออุปสรรคเป็นช่วงๆเจออุปสรรคเป็นพักๆเกิดขึ้นได้อยู่จากอิทธิพลของราหูที่เกาะกลุ่มนั่นเองแต่สุดท้ายก็ผ่านไปได้ครับเพราะเนื่องจากว่าดาวประจำตัวยังอยู่ในจุดที่ดีฉะนั้นต่อให้จะเจอกับอะไรก็แล้วแต่ที่เข้ามาคุณก็แก้ไขหรือแก้ปัญหาทุกๆอย่างให้ผ่านไปได้นั่นเอง แล้วมาพบกันใหม่ ในเดือนหน้านะครับ คำทำนายดังกล่าวเป็นคำทำนายแบบภาพรวมกว้างๆของแต่ละราศีเท่านั้นครับแน่นอนครับว่าคนเกิดราศีเดียวกันครับแต่ครับบางคนทำอะไรก็ประสบความสำเร็จไปซะทุกอย่างส่วนอีกคนนึงทำอะไรก็ล้มเหลวไปซะทุกอย่างเช่นเดียวกันครับจุดที่ทำให้สองคนนี้แตกต่างกันคือพื้นดวงชะตากำเนิดที่แตกต่างกันนั่นเองครับซึ่งผมจะมีสามปัจจัยหลักนะครับในการดูพื้นดวงชะตาแบบเจาะลึกดังนี้ครับปัจจัยข้อที่หนึ่งคือทักษะจรและทักษะกำเนิดไม่เหมือนกันครับแน่นอนครับว่าคนเราเกิดมาแม้จะเป็นราศีเดียวกันแต่ทักษะจรและทักษะกำเนิดจะไม่เหมือนกันครับเพราะฉะนั้นนี่คือจุดเปลี่ยนครับว่าทำไมคนนึงประสบความสำเร็จอีกคนนึงดาวเดินดีเหมือนกันแต่ทำไมเขาไม่สำเร็จเพราะว่าเขาอาจจะมีทักษะที่เป็นกาลีจรนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สองนะครับต้องเจาะลึกลงไปจนถึงพื้นดวงชะตาของคนคนนั้นครับแน่นอนครับในราศีจักรนะครับทุกคนจะมีพื้นดวงเดิมของแต่ละบุคคลอยู่นะครับและพื้นดวงเดิมนั้นแหละครับจะยึดติดนะครับว่าดาวจรนะครับที่ผมทำนายณปัจจุบันนี้มันมีเกณฑ์นะครับในการทับเล็งกุมหรือโยกหรือจตุโกณนี่แหละครับจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับในการเป็นปัจจัยชี้ขาดว่าทำไมดวงชะตาคนนั้นถึงดีแต่ดวงชะตาคนนี้ถึงไม่ดีตามคำทำนายนั่นเองครับเพราะว่านะครับในพื้นดวงของแต่ละบุคคลย่อมแตกต่างกันไปนั่นเองครับปัจจัยข้อที่สามคือการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาเลยทีเดียวครับต้องบอกว่าการดูดวงแบบเจาะลึกลงไปจนถึงไส้ชะตาหรือดวงการดูดวงแบบนวางจักรนะครับผสมกับการดูดวงแบบราศีจักรผนวกเข้าด้วยกันเป็นการดูดวงแบบที่เพิ่มความแม่นยำแบบทวีคูณเข้าไปแบบขั้นสูงสุดนะครับนี่จึงเป็นการดูดวงแบบการันตีได้ว่าคุณสามารถเจาะลึกในดวงชะตาของคุณอย่างแท้จริงเกิดขึ้นได้ครับและสามสิ่งนี้แหละครับจะเป็นจุดสำเร็จนะครับว่าทำไมดวงของคุณจึงแตกต่างกันบางคนครับราศีเดียวกันแท้ๆแต่คนนั้นดวงดีและคนนี้ทำไมกลับดวงไม่ดีสำหรับใครนะครับที่สนใจดูดวงชะตาแบบเจาะลึกจนไปถึงไส้ดวงชะตาเลยทีเดียวแอดไลน์ของผมมาได้เลยครับครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และกดกระดิ่งช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดโอกาสดีๆในคำทำนายใหม่ๆที่จะมีมาในทุกๆสัปดาห์และทุกๆเดือนครับ